ฝรั่งหงเป่าสือลูกเล็กๆ จะมีความหวานอยู่กี่บิต ไปดูกันนะคะ นี่เป็นฝรั่งหงเป่าสือ ที่ให้สองเสือของส้มไปจัดการมานะคะ นี่เป็นผิวของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลูกเล็กๆขนาดนี้จะมีความหวานอยู่ที่กี่บิตนะคะ ส้มผ่าออกมาแล้วนะคะ ดูสีของเขาสิคะ สีสวยมาก เป็นหงเป่าสือที่ลูกเล็ก แต่ว่าสีจัดจ้านมากเลยค่ะ แล้วส้มใช้ช้อนขูดเนื้อของหงเป่าสือนะคะ ใส่ในเครื่องวัดระดับความหวาน แล้วปรากฏว่าผลของเขาที่ได้คือ ความหวานของเขาอยู่ที่ สิบหก บิตนะคะ ถือว่าเป็นความหวานที่ใช้ได้เลยค่ะ หงเป่าสือถึงจะเป็นฝรั่งไส้แดงที่ปลูกยาก แต่ถ้าทำรสชาติได้แล้ว ส้มว่ามันคุ้มมากเลยนะคะ